ตอนที่เจ็ดสิบเก้า คุณชายอย่างฉันรวย ไม่ได้เป็นลูกขึ้นยากจนข้นแค้น ยังต้องทำงานพาร์ทไทม์อย่างนาย ชุดของนายราคาเท่าไหร่ ฉันจะจ่ายเงินเพิ่มให้นายสิบเท่า ไม่พอใจมาก นายมันไอ้ชั่วที่ซื้อทุกอย่างที่อยากได้ด้วยเงินอะ ฉันทำพาร์ทไทม์แล้วยังไง เงินทุกหยวนฉันก็หามาด้วยความยากลำบากของฉัน ไม่เหมือนคุณชายอย่างนายที่เอาแต่นั่งสนุกไปวันๆ ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ ในพจนานุกรมของฉัน คุณชายอย่างฉัน ไม่มีคำว่าขอโทษหรอกนะ <laughs> ไม่ขอโทษใช่ไหม งั้นก็อย่ามาโทษว่าฉันไม่เกรงใจนะ เอ้ยเอ้ย นายไม่รู้หรอกว่าฉันคือใคร ยังจะกล้าไม่เกรงใจฉันอีก อ้าเออเออเจ็บ เจ็บ ความรู้สึกแปลกๆนี้มันอะไรกัน เอา เอาออกไปนะ รีบเอาออกไปเลยนะ แย่แล้ว เป็นอย่างนี้ต่อไปเหมือนว่าฉันจะต้อง เออ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ยังคิดหนีอีกเหรอ อย่ามาแตะต้องฉัน ฉันเคยทำงานที่โรงเรียนมยองชุนมาก่อนนะ หนึ่งต่อสิบฉันก็สู้มาแล้ว ยิ่งลูกแมวสามขาอย่างคุณชายแบบไหนก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เอ๊ะ กลิ่นนี้อะไรนะ คงจะไม่ใช่ ทำไม ทำไมต้องทำแบบนี้กับฉันด้วยอ่ะ ค่ะค่ะ ขอโทษ ขอโทษ ฉันไม่ได้คิดจะทำให้นายเป็นแบบนี้นะ เอ้ย ไอ้คนหน้าไม่อาย ก็แค่ ไปแล้วเท่านั้นนี่ ยังมองอะไรอีก โตมาขนาดนี้คุณชายอย่างฉันไม่เคยถูกผู้ชายที่ไหนทำแบบนี้มาก่อนเลยนะ ผู้ชายมีต่อมดลูกเป็นแค่ การตอบสนองทางสรีวิทยาปกติก็เท่านั้น แกมันโรคจิต ไอ้แก ไอ้ผู้ชายแต่งหญิง เออ ทำไมจู่ๆถึงด่าฉันล่ะเนี่ย เลิกมโนได้เลยว่าคุณชายอย่างฉันจะชอบนาย ฮะนายพูดอะไรอยู่เนี่ย ใครชอบนายกัน ฉันไม่ใช่แกสักหน่อย ฉันก็แค่ผู้ชายที่ชอบใส่ชุดผู้หญิง เดี๋ยวนะ นี่นายคงจะไม่ได้ ฮะ ฉัน ฉันไม่รู้ ฉันไม่เคยชอบผู้ชายมาก่อนเลย แล้วก็นะ ฉันจะรู้ได้ยังไงว่านายเป็นชายจริงน่ะ ถึงฉันจะเคยทำงานในบาร์แก แต่ฉันก็เป็นแค่ แต่ฉันก็ไม่เคยสนใจผู้ชายพวกนั้นเลยนะ ฉันไม่เชื่อหรอก นายมีหลักฐานว่านายไม่ใช่หรือเปล่าล่ะ เออ ไม่ใช่อยู่แล้ว ฉันไม่มีหลักฐานหรอก งั้น จะลองดูไหมล่ะฮะลองอะไร ถ้าฉันแก้ผ้าหมดต่อหน้านาย แล้วนายไม่มีปฏิกิริยาอะไร ฉันก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไร ก็จะพิสูจน์ได้ว่าพวกเราไม่ใช่เกย์ไงล่ะ Good idea นายคิดเหมือนฉันเปียบเลย เมื่อกี้ที่ฉันจะจับนายแก้ผ้าก็เพื่อจะยืนยันเรื่องนี้นี่แหละ อย่างนี้นี่เอง เอ้ย เราทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ แถมยังฉีกเสื้อผ้าฉันด้วยอะ โอ้ เสื้อผ้าแค่นี้เอง ทั้งเงินมัดจำแล้วค่าแรงที่โดนหักไป คุณชายอย่างฉันจะจ่ายให้นายสิบเท่าเอง หืม นายพูดเองนะ นายรวยเกินไปแล้วมั้งเนี่ย ฮ่าฮ่า นั่นมันแน่อยู่แล้ว สิ่งที่คุณชายอย่างฉันไม่เคยขาด ก็คือเงินนี่แหละ โอ้ งั้น งั้นฉันถอดหนึ่งชิ้น นายต้องจ่ายให้ฉันห้าสิบ ไม่สิ ร้อยหยวนนะ ฮึพันหยวนเลยก็ได้ หรือเอาเป็นดอลลาร์ก็ดี โอ้ ถึงดอลลาร์จะดี แต่ฉันชอบเงินหยวนมากกว่า งั้นนายก็ถอดให้หมดเลย ชิ้นละหมื่นหยวน โอ้ ถอด ฉันจะถอด ฉันจะถอดให้หมดทุกชิ้นเลย บ้านตระกูลเย่ ระเบียงด้านนอก แบบนี้ได้หรือยัง ยัง ยัง ยังไม่เร้าใจมากพอ ฉันยังฟินไม่พอเลย มีคน มีคนเข้ามา ตอนที่แปดสิบ มีคนมา เอ๊ะ เออ ขอ ขอโทษครับคุณฉาง คุณวิลเลียมดื่มไวน์ขวดนั้นไปครับ จะโทษก็ต้องโทษพนักงานชั่วคราวคนนั้นที่เพิ่งมาไม่ได้ พาไม่ได้ ผมจะหักเงินเดือนเขาแน่นอน คุณ คุณชายฉาง ขยะ อะไรนะ ก็ควรอยู่ในโรงขยะ เออ มีแต่พวกขยะที่ใช้ไม่ได้เรื่องเต็มไปหมด กระแดกจริงๆ มีคนฆ่ากัน คนโง่เง่าพวกนี้ แค่ตบตีสั่งสอนสักหน่อยก็พอแล้ว ทำไมถึงต้องถึงขั้นเอาชีวิตด้วย ลำบากเหวินเฮ่าต้องมาเก็บส่วนอีกแล้วสิ เฮ้อ ยังไงนี่ก็ไม่ใช่แค่ครั้งแรก ในฐานะที่เหวินเฮ่าเป็นผู้ช่วยพิเศษของฉัน ก็ต้องจัดการงานทุกอย่างให้ฉันอยู่แล้วสิ ไอ้ สร้อยคอฉัน เสียดายไปทำไม มิงเอ๋อฉันซื้อที่แพงกว่านี้ให้เธอได้นะ อะ ทำไมจู่ๆถึงได้โกรธจัดขนาดนี้ ใครทำให้นายไม่พอใจอีกเหรอ ชิ ก็ไอ้โง่หลิงเจ๋อเฟินคนนั้นนี่แหละ ไม่นึกเลยว่าจะกล้าแบล็กเมล์ฉัน อย่างเขานั่นเหรอ อย่างเขามีสิทธิ์อะไร เรื่องเมื่อสิบปีก่อนเหวินเฮายังจัดการไม่สะอาดพอ ไม่นึกเลยว่าจะเหลือรูปไว้อีกหนึ่งใบ และมันก็บังเอิญมาก มันถูกหลิงเจ๋อเฟิงพบเข้าและรีบไถเงินร้อยล้านจากฉัน อยากทำให้เขาหยุดก็ง่ายๆไม่ใช่เหรอ หมาบ้าที่กัดคน ก็ต้องให้หมาบ้าอีกตัวไปจัดการ เธอจะบอกว่า คนในตระกูลฉันคนนั้น มีบางอย่างผิดปกติจริงด้วย พวกเขาจะทำอะไรกันแน่นะ ว่าจริง ในเวลาสำคัญแบบนี้ไม่ได้ยินที่พวกเขาคุยกันเลย เวยหลิงเขาก็จงใจเรียกร้องความสนใจจากฉันอีกแล้ว ไม่ได้นะ ฉันไม่มีแรงแล้ว คุณชายเย่ ระวังอย่าให้คนอื่นเห็นรู้ตัวเข้านะครับ สิบห้านาทีนี้ เราออกไปไหนไม่ได้แล้ว คุณอยากให้มันเร้าใจไม่ใช่เหรอ ในเมื่อคุณอยากเร้าใจ ก็มาทำให้จบๆ ไปกันเถอะ เอ๊ะ เขาคงไม่ได้จะกับฉันที่นี่ใช่ไหม นายมันเป็นไอ้บ้า เมื่อกี้ชางหมิงเหยียนพูดถึงเหวินเฮา ต้องให้อาหารเขาก่อน ฉันถึงจะไปสอบสวนได้ ห้ามส่งเสียงดังนะครับ เอ๊ะ ผ่อนคลายไว้ อย่าออกแรงมาก เด็กดี ท่าทางในตอนนี้ ดูไม่เลวเลย บะ เบาหน่อยสิ ฮะ ฉันหายใจไม่ได้เลย ทำไงดี เห็นชัดอยู่ว่าเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดแบบนี้ ฉันกลับรู้สึกสบายอยู่หน่อยๆ หัวใจเต้นแรงจนจะเป็นบ้าอยู่แล้ว ยากที่จะเชื่อมากเลยจริงๆ แม่งเอ้ยเรี่ยวแรงของเขาน่ากลัวมากเลยจริงๆ ฉันเกือบนึกว่าตัวเองต้องตายอยู่ตรงนั้นซะแล้ว ฮะ ฮะ จะว่าไป ทุกครั้งที่เสร็จก็จะหนีไปเห็นฉันเป็นคู่นอนจริงๆ ไม่สบอารมณ์เลย เออเดี๋ยวนะ ความรู้สึกแบบนี้หรือว่า แย่แล้ว ฉันชอบเขาจริงๆ เข้าให้แล้วเอ้ยแย่แล้วสิ ตอนที่แปดสิบเอ็ด ชั้นใต้ดินคฤหาสน์ตระกูลหลิน เฮ้อผู้ชายอย่างพวกนายไม่มีดีเลยจริงๆ โดยเฉพาะนายที่ดีแต่คุยโวโอ้อวด แม้แต่ยายเด็กหลินรุ่ยอี้นั่นก็ยังจัดการไม่ได้ ยายเด็กนั่น ยายเด็กนั่นเก่งมากเลยนะ วัยรุ่นสมัยนี้คิดเยอะมากเลย เธอดูช่างชางหมิงเหยียนนั่นสิก็ไม่ได้จัดการง่ายๆเหมือนกัน ถูกเด็กพวกนี้ขี่หัวอยู่นี่น่ารำคาญชะมัด ฮะ รูปใบนั้นมัน ใครนะ หรือว่าจะเป็นขโมย แม่งเอ้ยหมดอารมณ์จริงๆวันนี้พอแค่นี้ก่อนเถอะ พอตำรวจมาแล้วฉันจะลำบาก ไม่แน่ว่าสามีฉันอาจตบตีฉันก็ได้ เขายังตบตีเธออีกเหรอ ไอ้คนเซ่เหอนี่เกินไปแล้วนะ ลิงลิงเธอมาอยู่กับฉันเถอะ เราจะย้ายไปต่างประเทศกัน ฮะ จะให้ กินเก็บกับนายหรือไง ไปต่างประเทศตอนนี้จะอยู่สบายกว่าในประเทศซะที่ไหนกัน ฉันใช้ชีวิตแบบคุณนายผู้มั่งคั่งจนชินแล้วกลับไปไม่ได้แล้วล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ฉันมีหวนเฉินแล้วนะเพื่ออนาคตของเขา ฉันก็ต้องเป็นคุณนายตระกูลเฮ่อให้ดีสิ หวยฉันก็เป็นลูกของฉันนะฉัน อย่ามาไม้นี้นะ นายดูตัวเองในตอนนี้สิอายุก็ปูนนี้แล้วก็ยังถูกเด็กหัวกระจ้อยเหยียบย่ำรังแกอีกนายจะช่วยอะไรเขาได้หลิงเจ๋อเฟิงอย่าให้ฉัน ต้องดูถูกนายเลย เงินเงินเงิน ไม่ใช่แค่เงิน เงินก็โอนฉันก็โอนเงินส่วนกลางทั้งหมดของตระกูลหลิงให้เธอหมดแล้ว ริงก็ใกล้จะล้ม ละลายแล้ว ฮะฉันขอให้นายโอนเงินส่วนกลางให้ได้ไงในบริหารบริษัทไม่ได้สินะ นายยังจะโทษพวกเราแม่ลูกอีกตอนแรกที่ฉันยังเป็นพี่สะใภ้ใหญ่ของนาย ใครมันวางยาให้ฉันนอกใจ จนอุ้มท้องหวยฉันล่ะ ความหมายของฉันไม่ใช่แบบนี้ ฉันจะหาเงินได้จากที่ไหนอีกนี่มัน รูป ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ตอนที่พวก น้องชายของฉันเพิ่งจะย้ายเข้ามา ก็คือ สิบปีก่อน ไม่นึกเลยว่าพวกเขาสองคนจะเป็นคู่ขากันเฮ้อ ฉันจำได้เมียของฉันหมิงเหยียนคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ เฮ้อ ของดีๆแบบนี้ ฉันได้พบของดีๆเข้าจนได้สินะ รูปใบนี้ ถ้าเอาไปรีบถ่ายชังหมิงเหยียงสักร้อยล้านก็คงไม่มีปัญหาอะไร ตอนนั้น หลังจากที่ฉัน ชิงอีตายไปในไม่นาน เมียของฉันหมิงเหยียนก็ตายไปในตอนนั้นสื่อก็เล่นข่าวกันว่าเป็นตระกูลมั่งคั่งที่โชคร้าย <laughs> ดูท่าทั้งหมด นี้จะไม่ง่ายเลยนะ สิบปีก่อน ในห้องทำงาน แผนโครงการใหม่ไม่เร็วเลยไปดำเนินการให้ทันที ครับคุณพ่อ รุ่นลูกในตระกูลเรา ก็มีพวกนายสองคนนี่แหละ ที่มีอนาคตมากที่สุด ฉันรู้สึกวางใจมากเลยที่ได้ฝากฝันให้พวกนายดูแล เรื่องบริษัทต่อ มิงเหยียน ยังมีธุระอะไรอีกไหม ไม่ครับคุณอา งั้นเราไม่รบกวนคุณแล้วดีกว่าครับ เออ พอแล้วหยุดได้แล้ว ระดับนี้ยังไม่พอยังห่างไกลคำว่าพอมากเลย ฉันไม่ได้รู้สึกมีอารมณ์ขึ้นมาเลยสักนิด ขอโทษค่ะ ฉัน ฉันเพิ่งเคยทำแบบนี้เป็นครั้งแรก ก็จริง คนเสี่ยงยังเด็กอยู่ ใครๆก็ต้องมีครั้งแรกกันทั้งนั้น ถ้าท่านประธานเจ็บนะคะ ท่านช่วยเบามือกับฉันหน่อยได้ไหมคะ ไม่ต้องกลัว ฉันจะฝึกเธอเป็นอย่างดี เธอคิดว่าฉันจะพูดแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เส้นทำเป็นตัวน่าสงสารให้มันน้อยๆหน่อย น้ำตาเป็นอาวุธของผู้หญิง แต่ถ้าใช้อย่างสุดความสามารถมากไป ก็มีแต่จะทำให้คนอื่นเขารำคาญ ในเมื่อต้องการบางอย่างจากฉัน ก็ต้องแสดงความจริงใจออกมาหน่อยเซฉันไม่มีความอดทนพอจะเล่นพ่อแม่ลูกแบบเด็กๆกับพวกเธอหรอกนะอะไม่ ไม่นะ อย่านะ